เอาสวยมากครับ พาไปดูที่ก๊อกได้เลย นี่ ครับ ถนนกว้าง หก เมตรนะครับ
เลย
มีท่อระบายน้ำเรียบร้อย แล้วก็มีประปาด้วยครับ นี่มีประปา นี่ประปาตรงนี้นะครับ อ่า โอเคครับ สวยงามนะครับ มีทั้งหมดกี่แปลงนะ
หกแปลงค่ะ
หกแปลง แต่ตอนนี้แปลงที่หนึ่ง
อยู่ทางนู้นค่ะ
จองเรียบร้อยแล้วนะครับ แปลงที่หนึ่งจองเรียบร้อยนะครับ แปลงนี้ครับจองเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนแปลงที่เหลืออีกห้าแปลงกำลังรอเจ้าของนะครับ แปลงละ หลักแสนนะครับ
ใช่
อ่า
ราคาหลักแสนค่ะ
สี่แสนกว่าจนถึงเกือบ
หกแสน
หกแสนนะครับ
ค่ะราคาดีมากค่ะ
สามารถจับจองได้ ครับ บรรยากาศดีครับ ติดบ้านจัดสรรด้วย และข้างหลังเป็นวิวนะครับ
อืมภูเขา
นี่ครับสวยงามมากนะครับ ส่วนตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น
ตรงนี้เหรอ
ครับเป็นท่อระบายน้ำนะครับ
อ๋อถ้าระบายตรงนี้นะ
นี่
นี่ไงตรงนี้
สาธารณูปโภคครบครับ พร้อมที่
ทำบ้านได้เลย
ทำบ้านได้เลยนะครับ อันนี้เราก็ต่อนะครับ เป็นระบบประปามาที่หน้าแปลงแต่ละแปลงนะครับ แล้วก็มีระบบ ท่อระบายน้ำนะครับ แต่ละแปลงนะครับออกมานะครับ รับรองครับ ฝนตกน้ำไหลมานะครับ หมดปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะครับ เพราะเรามีระบบระบายน้ำอย่างดีให้ ทุกแปลงเลยนะครับ
ยาวมากเลยนะคะ
ยาวสวยครับ ถนนหนา สิบห้า เซนนะครับ
นี่ค่ะสุดทางเลย
สุดทางเลยนะครับ
สาธารณ
อ่านี่เลยครับ
สาธารณูปโภคครบครัน
นี่ครับ มีทั้งหมด ห้า แปลงนะครับที่เหลือนะครับ
จองก่อนเลือกก่อนนะคะ
มาก่อนเลือกก่อนเลยนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ส่วนด้านหน้านู้นก็เป็นถนนเนาะ
ค่ะ
ครับ ประจำหมู่บ้านครับ เดินทางเข้าออกนะครับ ไปสู่ อีกหนึ่งหมู่บ้านได้นะครับ ซึ่งใกล้กับ นิคมใหม่ที่จะเปิดด้วยนะครับ ถือว่าที่ดินตรงนี้เป็นทำเลทองนะครับ ซื้อที่ดินเปล่าไว้ก่อนได้นะครับเนาะ
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะสร้างบ้านเลยก็ได้ หรือจะซื้อเก็บไว้ก่อนพร้อมเมื่อไรนะครับ สามารถ ที่จะสร้างบ้านอยู่อาศัยนะครับ เส้นทางเดินทางสะดวกสบายครับ ใกล้กับตลาด
อินทร
อินทร ตลาดสันป่าฝ้าย
ค่ะ
ใกล้กับบิ๊กซีนะครับ
ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจเชิญชมได้เลยนะคะ ขับรถมาชมได้เลยนะคะ ใกล้ๆเนาะ
ครับ ใครสนใจนะครับ ห้า แปลงสุดท้ายนะครับ รอเจ้าของอยู่นะครับ เดี๋ยวติดต่อที่เบอร์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ อยู่ที่มะเขือแจ้หมู่หนึ่งนี่เองนะคะ ลำพูนค่ะ
ครับผม โอเคครับ วันนี้เราอัปเดตหน้างานเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีหน้างานเพิ่มเติมอย่างไรนะครับ จะมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้ชมนะครับ สามารถติดต่อนะครับ หรือโทรหรือแอดไลน์ตามข้อมูลที่แจ้งไว้นะครับ เพื่อที่จะติดตามหรือติดต่อดูหน้างานดูแปลงนะครับ
ค่ะ สอบถามได้นะคะ ยินดีค่ะ
ครับ วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ